สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับบังก้าฟูลสกอร์ ในวันเสาร์ ที่ ยี่สิบหก สิงหา สองพัน ยี่สิบสาม นะครับ วันนี้ บอล พรีเมียร์ลีกเตะกันค่อนข้างเยอะ ทั้งบอลลีกบนเดสลิก้าเยอรมันมีโอ้ เตะกันค่อนข้างเยอะนะครับ แต่วันนี้บังก้าก็จะ ให้บอลไว ในรอบ เย็นนะครับ เรามาเล็งกันในลีกของ Thailand Premier League อ่ะเรามาดูกันในคู่แรกกันนะครับ คู่แรกสุโขทัย เอฟ ซี เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เตะกันในเวลา หกโมงเย็นนะครับ อ่ะเรามาดู รายอัพ ของคู่นี้กันนะครับ รายอัพของคู่นี้เนี่ยทางสุโขทัยเนี่ย จะนำทัพมาโดยกุนซือชูศักดิ์ศรีภูมิ คาดว่าจะมาในระบบ สาม สี่ สาม ผู้รักษาประตูเนี่ยจะเป็นกิติพันธ์และกองหลังสามตัวเนี่ย เป็นผู้เล่นริมเส้นเนี่ยเป็นสราวุธ และกองหลังตัวตรงกลางเนี่ยเป็นอาราอิและตัวริมเส้นกองหลังเนี่ยเป็นสาถุงคารนะครับ ส่วนกองกลางสี่ตัวเนี่ยเป็นปิยราช และสรรเสริญและเลสันและเลิกนะครับส่วนหน้าเป้าสามตัวเนี่ยเป็นตัวปีกซ้ายเนี่ยเป็นโบยานเป็นโบนิยา และปีกขวาเนี่ยเป็นโบนโจและหน้าเป้าเนี่ยเป็นการยาโด ส่วนทางบุรีรัมย์เนี่ย จะนำทัพมาโดยทางอาเธอร์ปาปาสคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูจะเป็น ศิวรักษ์ และก็ทาง กองหลังสี่ตัวเนี่ยเป็นทางเป็น นาริบดินและดิออนคูด และคิมฮัมยอน และตัวผู้เล่น กองหลังริมเส้นเนี่ยทางฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นสายลักษณ์ ส่วนกองกลางเนี่ยสองตัวเนี่ยเป็น คาซิสและธีราธร ส่วน กองกองหน้า คอยปั้นเกมรับเกมรุกให้กองหน้าเนี่ยสามตัวเนี่ยเป็นเซดาเยฟและสุภชัย และทางพีราดลส่วนหน้าเป้าเนี่ยคอยทำเกมเกมรุกให้กับทางบุรีรัมย์เนี่ยเป็นคูมบูยา เรามาดู ฟอร์ม การเล่นของทั้งสองฝั่งกันนะครับ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทางสุโขทัยเนี่ยฟอร์มเฉพาะในบ้านนะครับฟอร์มเฉพาะในบ้านของทางสุโขทัยชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ในการแข่งขันล่าสุดของทางสุโขทัยเนี่ยยันไปเสมอในบ้านกับทาง เอฟ ซี ไป ศูนย์ต่อศูนย์ ผมมองว่าการเล่นในบ้านของทางสุโขทัย เอฟ ซี เนี่ย ฟอร์มค่อนข้างกระท่อนกระแท่นนะครับฟอร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนทาง บุรีรัมย์เนี่ยฟอร์มห้านัดหลังสุดที่ไปเยือนเนี่ย ทางบุรีรัมย์เนี่ยชนะถึงสามเสมอสองแพ้และไร้พ่ายนะครับขออภัยไร้พ่ายนะครับ ส่วน การแข่งขันล่าสุดเนี่ยในวันที่สิบสองเดือนแปด สองพันยี่สิบสามเนี่ยทางบุรีรัมย์เนี่ย ไปเยือนเสมอให้กับทางขอนแก่นยูไนเต็ดไปศูนย์ต่อศูนย์ เอาเรามาดูตารางคะแนนของไทยพรีเมียร์ลีกกันนะครับส่วนบุรีรัมย์เนี่ยอยู่ในอันดับหนึ่งของตาราง นะครับส่วนสุโขทัยเนี่ยอยู่ในอันดับเก้า ซึ่งแข่งกันสองเกม กันทั้งคู่นะครับ เรามาดู ราคาของคู่นี้กันนะครับ ราคาของคู่นี้เนี่ยเบ็ดสามหกห้าเนี่ย เปิดอยู่ที่ราคาลูกควบลูกครึ่ง ในราคาจ่ายน้ำแปด ส่วนฝั่งสูงต่ำเนี่ย ราคาเปิดอยู่ที่สองลูกควบ ส่วนฝั่งสูงเนี่ยจ่ายอยู่ที่น้ำแปดตอนนี้ไหลขึ้นไปที่ ศูนย์จุดแปดแปด นะครับส่วนฝั่งต่ำเนี่ยน้ำล้นๆตอนนี้ไหลลงไปที่ ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับ เรามาดูสภาพความพร้อมก่อนเกมของทางฝั่งค้างคาวสุโขทัย เอฟ ซี กันนะครับทางค้างคาวค้างคาวไฟทางค้าง ค้างคาวไฟเนี่ย ถือว่าทำผลงานได้ดีทั้งสองเกมในฤดูกาลนี้ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับเกมนี้คาดว่า ทางสุโขทัย เอฟ ซี เนี่ย ต้องรับมือกับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ด โดยเกมนี้เนี่ยคาดว่าพวกเขา น่าจะยึดขุมกำลังชุดเดียวกับการ กับการแข่งขันในนัดที่แล้วที่ผ่านมา โดยมีตัวผู้เล่นอย่างเลอสัน เทียมราชและปิยราชลาจังริด และเนลสันโบนิยา และกองหน้าคอยปั้นเกมรับเกมรุกบู๊ให้กับ ทางค้างคาวไฟ เป็นราฟาเอลการาโดและจอห์นบาโจ นะครับ ส่วนทางฝั่งของทีมเยือน ทัพปลาย ปราสาทสายฟ้าอย่างบุรีรัมย์เนี่ย ผลงานในลีกสองนัดเนี่ยไม่แพ้ใครเลยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งส่วนสภาพความพร้อมเนี่ย ไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเป็น อย่างใดนะครับคาดว่า วันนี้ทาง อาเธอร์ปาปัสเนี่ย จะวางตัวแดนกลางอย่าง รามิลชาดาเยฟ และโกรันคาซิส คอยปั้นเกมรับเกมลุกเป็นหัวหอกตัวเป้า นะครับ และ เชื่อได้ว่าทาง อาเธอร์ปาปัสเนี่ยจะวางตัวหน้าศูนย์หน้าตัวเป้าเนี่ยอย่างสุภชัย ใจเด็ดเนี่ย ที่เป็นดาวซันโวในฤดูกาลก่อนคอยล่าตะข่ายในเกมนี้นะครับ อ่ะเรามาดูทัศนะของผมกันบ้างทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างสุโขทัย เอฟ ซี เนี่ยผลงานในลีกสองนัดเนี่ยชนะถึงหนึ่งและเสมอหนึ่งขณะที่ทีมเยือนอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยผลงานในลีกสองนัดแรกเนี่ย ในฤดูกาลนี้เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับชนะถึงหนึ่งและเสมอหนึ่ง ในเลกแรกเนี่ยเปิดออกมาที่ปราสาทสายฟ้าอย่างทางบุรีรัมย์เป็นฝ่ายต่อหนึ่งลูกแนะนำว่า บังก้าเนี่ยแนะนำว่าให้อยู่ฝั่งต่อบุรีรัมย์ คาดว่าทางบุรีรัมย์เนี่ย ทางกุนซือของเขาเนี่ย จัดทัพจัดแผนได้แข็งแกร่งกว่าเป็นอย่างแน่นอนนะครับ คาดว่า ทายสกอร์เนี่ยบังก้าว่า บุรีรัมย์น่าจะซัดไป ไม่ต่ำกว่าสามเม็ดถึงสี่เม็ดเป็นอย่างแน่นะครับ อ่ะเราก็มาต่อกันในคู่ที่สอง คู่ที่สอง ก็จะอยู่ในลีกของ ไทยแลนด์พรีเมียร์ลีก เรามาดูกันในคู่ของตราด เอฟ ซี เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชียงรายยูไนเต็ดเตะกันในเวลา หนึ่งทุ่ม ของวันนี้นะครับหนึ่งทุ่ม เรามาดู line up นะครับ line up ของคู่นี้เนี่ยทางตราด เอฟ ซี เนี่ย กุนซืออย่างครองพลดาวเรืองเนี่ย จะจัดทัพจัดแผนในระบบ สี่ สาม สาม โดยมีผู้รักษาประตูคอยเฝ้าเสาประตูเนี่ยเป็นสุภสุภวัฒน์และกองหลังสี่ตัวเนี่ยเป็นตัวริมเส้นเนี่ยเป็นมารุต และเฟริเป้และ ทิตาวีนะครับและตัวริมเส้นทางขวาเนี่ยเป็นธนาเสก ส่วนกองกลางสามตัวเนี่ยเป็นพรปรีชาและ กองกลางเซนเตอร์เนี่ยเป็นรังสรรค์ และสันติภาพส่วนปีกซ้ายสามปีกซ้ายเนี่ยเป็นโค โคเคนปีกขวาเป็นณัฐวุฒิและกองหน้าตัวเป้า เป็นเอวานโด อ่ะส่วนทางเชียงรายยูไนเต็ดเนี่ย กุนซืออย่างกาเบรียลมาเรเยส คาดว่าจะจัดทัพจัดแผนในระบบ สี่ สี่ สอง ผู้รักษาประตูเนี่ยจะเป็นซาราน และกองหลังสี่ตัวเนี่ยเป็นมนตรีและเรนดิส และเป็นตัวธนศักดิ์และตัวริมเส้นกองหลังเนี่ยเป็นสิริยา ส่วนกองกลางสี่ตัวเช่นเดียวกันนะครับเป็นตัวริมเส้นเนี่ยเป็นคิมจีมิน และกองกลางเป็นสาวพกสาวกร และอดิคุณ และตัวริมเส้นทางซ้ายเนี่ย เป็นเศรษฐสิทธิ์ส่วนหน้าเป้าหน้าเป้าสองตัวเนี่ย เป็น ผู้เล่น บิลและเวโลโซ เรามาดูฟอร์ม ฟอร์มห้านัด หลังสุดของทางตราด เอฟ ซี ฟอร์มห้านัดของทางตราด เอฟ ซี เนี่ยฟอร์ม ในบ้านเนี่ย ถือว่า โดยรวมเนี่ย ชนะเพียงแค่สอง และเสมอสามและไร้พ่ายเลยนะครับในการแข่งขันล่าสุดของเขาเนี่ยทางตราด เอฟ ซี เนี่ย เสมอในบ้านให้กับทางชลบุรี เอฟ ซี ไปสองประตูต่อสอง ผลงานของทางตราด เอฟ ซี เนี่ยผลงานในบ้านก็ ถือว่าไร้พ่าย นะครับ ส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดของเชียงรายยูไนเต็ดฟอร์มที่ไปเยือนเนี่ย ฟอร์มที่ไปเยือนของทางยูไนเต็ดเนี่ยชนะถึงสามและ แพ้สองนะครับ ฟอร์มไปเยือนของทางยูไนเต็ดเนี่ยโดยรวมเนี่ย ถือว่า ชนะ ได้ค่อนข้าง ดีนะครับเพราะว่ามี ในการแข่งขันล่าสุดของทางเมืองทองยูไนเต็ดเนี่ย แพ้ให้กับทางเชียงรายยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ อ่ะ เรามาดูตารางคะแนนของทาง ไทยพรีเมียร์ลีก เชียงรายยูไนเต็ดนั้นอยู่ในอันดับที่ห้าของตารางส่วนตราด เอฟ ซี นั้นอยู่ในอันดับหก อ่ะเราก็ จะมาดู สภาพความพร้อมก่อนเกมของทาง เจ้าบ้านอย่างตราด เอฟ ซี ผลงานในลีกของนัดนี้พวกเขาเจ้าไปถึงสองนัดส่วนสภาพความพร้อมนั้นไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเป็นอย่างใดนะครับคาดว่า ทางกุนซืออย่าง คลองพลดาวเรืองเนี่ยจะวางตัวรังสรรค์วิริสุทธิ์ศรีคอยปั้นเกมสนับสนุนสามประสานในแดนหน้าอย่างรีโดโคเฮนและเอวานโด และตัวหน้าตัวเป้าอย่างณัฐวุฒิสมบัติโยธาคอยล่าสกอร์ในเกมนัดนี้ให้กับทางฝั่งตราด เอฟ ซี นะครับ ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนอย่างรีโอเชียงรายเนี่ย ที่เพิ่งคว้าชัยมาได้สองนัดติด กันหน้านี้ก็จะรั้งจ่าฝูงของตารางมา ส่วนสภาพความพร้อมนั้นไร้ตัวปัญหาเจ็บและไม่มีตัวโทษแบนแต่อย่างใดนะครับ คาดว่าทางกุนซืออย่างกาเบรียลมากัสเยสเนี่ย จะวาง แดนกลางอย่างตัวผู้เล่นอย่างศิวกรเตียงตระกูล คอยปั้นเกมร่วมกับทางอคติคุณมีท่วมสนับสนุนสองหัวหอกในแดนหน้าอย่างบิวโรซิมาและเศรษฐสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์บุรงบุในเกมนี้นะครับ เอาเรามาดู ราคาของคู่นี้กันนะครับ ราคาของคู่นี้เนี่ย เปิดออกมาที่ราคาครึ่งควบลูกตอนนี้ไหลลงไปที่ราคาปปนะครับในราคาจ่ายน้ำเจ็ดตอนนี้ไหลขึ้นไปที่น้ำเก้า ส่วนฝั่งสูงต่ำนั้น เปิดราคาของที่สองลูกควบตอนนี้ไหลลงไปที่ สองลูกครึ่งนะครับ ส่วนในราคาจ่ายน้ำเนี่ยฝั่งสูงเนี่ยจ่ายอยู่ที่น้ำแปด ราคายังนิ่งนิ่งอยู่นะครับส่วนฝั่งต่ำเนี่ยเปิดอยู่ที่ ขออภัยนะครับ ส่วนฝั่งฝั่งต่ำเนี่ย จ่ายอยู่ที่น้ำเก้า กันเลยนะครับ อ้าวเรา มาให้ทัศนคติของผมกันนะครับ อย่างเท่าบ้านอย่าง เอฟ ซี ในฤดูกาลตราด เอฟ ซี เนี่ยผลงานในฤดูกาลนี้เนี่ยสองเกมแรกพวกเขายังเสมอกันทั้งคู่ทั้งสองนัด แมตช์นี้ได้เล่นในบ้าน ที่ได้ ต้อนรับการเยือนของทางรีโอเชียงรายที่มีผลงานสองนัด ในฤดูกาลนี้เนี่ยพวกเขาชนะถึง สองเกมตอนนี้ก็รั้งจ่าฝูงของตาราง อยู่นะครับส่วนเรทราคาที่เปิดออกมาเนี่ย ทางเชียงรายเนี่ยเป็นฝ่ายต่อครึ่งควบลูก ผมมองว่าคู่นี้เนี่ย ทางเชียงรายยูไนเต็ดเนี่ย ต่อณตอนนี้เนี่ยเปิดต่อในราคาปปเนี่ยผมเชื่อว่าทางเชียงรายยูไนเต็ดเนี่ยก็ คาดจะจะคว้าชัยไปได้ ไปสองประตูต่อหนึ่ง แน่นอนนะครับ เอาเรามาสรุปกันเลยนะครับ บอลไววันนี้บอลช่วงเย็น มีมาฝากกันให้สองคู่ คู่ที่หนึ่งเนี่ยเราไปต่อกันที่บุรีรัมย์ ในราคา ลูกควบลูกครึ่งนะครับส่วนคู่ที่สองเนี่ยเราไปกันที่เชียงรายยูไนเต็ดในราคาปป อ่ะ ก็จบไปแล้วสำหรับบอลช่วงเย็นที่ให้กัน ไปนะครับสองคู่ สำหรับวันนี้บังก้าก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ